ก่อนเกิดสอง ฆาตกรรม
แม่อย่างน้อยดานั้น เขาจะคิดเช่นไร
แม่ลาก่อนนะลูกแม่ลาก่อน
ด้วยความที่ว่า น้อยดานั้นหวังที่จะฆ่าตัวตายเพราะไม่อยากให้ลูกทั้งสองคนนั้นคนใดคนหนึ่งได้ตายไป
ไอ้สนอง หมายความว่าอย่างไร
แม่น้อยนะ แม่แม่ของกระหม่อมพระเจ้าค่ะฝ่าบาท
ชาตินรก
บอกความจริงให้กับจอมเจ้าได้รับรู้
แม่แม่แม่ทำแบบนี้นะแม่ แม่อย่าทำแบบนี้สิแม่
มึงโกหกกูด้วยเหตุใด
ทำไมกับกระหม่อมด้วยพระเจ้าค่ะ
มึงโกหกกูด้วยเหตุใด
ที่กระหม่อมปิดบังซ่อนเร้นความจริง เพราะกระหม่อมกลัวว่าฝ่าบาท จะไม่อวยยศตำแหน่งที่สูงส่งให้กับกระหม่อม เพราะว่ากระหม่อม มีแม่ เป็นแค่คนบ้านนอกคอกนาแต่งตัวสกปรก กระหม่อมจึงได้สร้างเรื่องว่ากระหม่อม ไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีพี่ไม่มีน้อง เป็นลูกเทวดาฟ้าส่งเกิด กระหม่อมผิดไปแล้วฝ่าบาท ฝ่าบาท
ถอยไป
อภัยให้กับกระหม่อมด้วยพระเจ้าค่ะฝ่าบาท
ไอ้สนอง
แม่
ไอ้เปรตที่เพียงได้รับสะเก็ดบุญมาเกิดเป็นมนุษย์เช่นมึง มันช่างน่าสมเพชเวทนา ทุกคนย่อมโจทย์ขาน ย่อมพร่ำสอน พระคุณของแม่สูงที่สุด เหนือกว่าฟ้า ใหญ่กว่าภูเขา แม่น้ำจากกี่สายก็มิอาจจะเทียบพระคุณแม่ได้ ลูกๆทุกคนย่อมอยากกตัญญูตา หวังให้พ่อให้แม่ได้อยู่สบายบั้นปลายชีวิต แต่ลูกอกตัญญูเนรคุณเช่นมึง เมื่อได้ดี มึงลืมพระคุณแม่ แม่มอบความรักให้มึงเป็นก่อน แต่ลูกอย่างมึง ยังตอบให้แม่ไม่ถึงสักคำ คนอย่างมึงกูหมดคำที่จะสรรหา นอกจากเอานรกเอาเวกีมันส่งมึง ให้มาจุดติอยู่บนโลก มนุษย์เรา พ่อแม่คือพระคุณสูงสุด รองจากนั้นคือครูบาอาจารย์ แม่มึงยังคิดฆ่า แล้วกูเล่าเพียงเป็นนายให้ข้าวมึง ภายในวันข้างหน้าหากมึงมีบารมีคุ้มสีเราทับได้ มึงจะไม่แหวงกับกูเลย เพราะฉะนั้นคนอย่างมึงกูคงจะปล่อยไว้ไม่ได้ อีกเหลือขอเนรคุณ ทหารฟังคำสั่งข้าพเจ้า จับตัวของมันขึ้นตะแลงแกนตัดหัวเสีย
ให้ทหารตัดหัวเจ้าสนอง
ไม่ยอมจะ
แต่
ง่ายๆเว้ย
คุณ
เฮ้ยเฮ้ย
เจ้าสนองครับกำลังสั่ง
เฮ้ยไอ้หนูทหาร
ไม่ได้รับแม่มันเอง
ชาติ
มันห่วงตัวเองที่จะตายจับแม่มันเป็นตัวประกันชมต่อไป
ไป